ที่สุดของความโชคดีคือการมีคนรอบข้างที่จริงใจ ที่สุดของการใช้ชีวิตคือการทำให้คนรอบข้างของเรายิ้มได้ สวัสดีครับ ผมคนรักวัวนะครับ วันนี้นะครับเราไปพบกับคนที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในจังหวัดราชบุรี เขาคือก๋งเทียม และวันนี้นะครับ เราจะคุยเรื่องราวของวัวลานทำไมวัวลานถึงมีราคาถึงหลักแสน วันนี้เราจะไปเฉลยคำตอบในคลิปนี้ แต่ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม ถ้าใครไม่ชอบก็กดผ่านไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ยแอดเคยบอกหลายครั้งแล้วนะครับว่าไปลุยกันเลยครับ
มองก็คือเป็นวัวกีฬาใช่ไหม
กีฬาแบบไม่น้อยเปรียบเทียบแบบกีฬาพวกนักวิ่งอ่ะ
ครับ
นักวิ่ง
สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เราก็พาทุกคนนะครับ มาอยู่ที่จังหวัดราชบุรีใช่ไหมครับคุณตา
ครับ ใช่ครับ
วันนี้เราจะมาดูวัวลานนะครับมาเล่าถึงประวัติวัวลานกันนะครับ
วัวลาน
เป็นยังไงใช่ไหมครับคุณตา
ครับ
ครับคุณตาโทษทีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดไหนครับคุณตาครับ
ราชบุรีครับ
ราชบุรี
ครับ
บ้านโป่งบ้านอะไร
บ้าน โพธารามครับ
บ้านโพธารามโอ้โห
โพธารามดอนทราย
นะครับคุณตานี่ เลี้ยงวัวลานนี่มานานแล้วใช่ไหมครับผม
ก็ตั้งแต่เกิดอะ
ตั้งแต่เกิดเลยล่ะ
อันนี้77แล้ววะ
77แล้วตั้งแต่ก็77 ปีเลยคุณตา
ก็ตั้งแต่รู้เรียกว่ารู้นะ
รู้
รู้ว่าเป็นบัว
ก็เล่าเลย
เราเนี่ย
รู้เรื่องเลย
เลี้ยงวัวไอ้ประเภทนี้นะประเภทวัวลานวัวไถนาเนี่ย
ครับตา
มันจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย ไม่ใช่วัวเชื้อนี่วัวไทยผืนบ้านเรา
อ๋อ
เนี่ยที่เขาไปแข่งขันกีฬาวัวลานเทียมไทยโชว์สวยงามนะ
ครับ
เนี่ยวัวประเภทนี้
วัวประเภทนี้เลย
ครับวัวไทยพันธุ์ไทยแท้ พื้นบ้าน
คุณตาลองเล่าประวัติการที่มาที่ไปของวัวลานสักนิดหนึ่งได้ไหมครับว่า
วัวลานนี่มันมีหนู เดี๋ยวตาจะพูดว่ามันมีเสาอยู่ต้นหนึ่ง
ครับ
เสาแบบนี้นะ
ครับ
แล้วก็ วงก็ผูกวัวทั้งหมด18ตัว
อ๋อวัวผูกวัว18 ตัววิ่งวนเสา
วนเสา
นี่คือประวัติที่มาของวัวลาน
วัวลานยศขาม
โอ้ย
ยศโซ่
ตัวไหนวิ่งเร็วหรือว่าตัวไหนชนะ
มันมีอย่างนี้เขามีตัววัว18ตัว วัว18ตัว
ครับ
เขาเอาตัวนอกก็ตัวนั้นตัวข้างในนั่นวัวพวง
อ๋อวัวพ่วงเขาแค่
วัวพวงไอ้ที่ว่านี่นะโน่นนะ
ครับ
นี่มา17ตัววัวนอกตัวเดียวคือ18ตัว
ครับ อ๋อนั่นก็คือตัวไหน
เอาตัวนอก
เขาตัวนอก
แข่งกับวัว17ตัวตัวเดียวแข่งกับวัว17ตัว
อ๋อ นี่คือการแข่งวัวลาน
วัวลาน
โอ้
แบบเพชรบุรีผูกคอ
ครับ
พวนใส่คอ
ผูกคอ
ถ้ายังเมื่อก่อนนั้นใส่สะพาย
ครับ
ใส่อ้อมใส่สะพายลูก
อ๋อเพชรบุรีใส่คอ
เป็นอย่างนั้น
ลาดลีใส่สะพาย
ทำไมเดี๋ยวนี้ยุบมาเป็นใส่คอหมดเลยเพชรบุรีนครปฐมกาญจนบุรี
อ๋อ อ๋อใส่คอหมดเลย
ใส่คอหมดเลย
อ๋อครับคุณตา
มันเป็นยังไงลูก
นี่คือที่มาของวัวลาน
วัวลาน
แล้ววัวตัวหนึ่งเนี่ยครับคุณตาไม่ใหญ่นะ
ไม่ใหญ่วัวนี้ นี่ถ้าเล่นกันยังก่อน
ครับ
ต้องมีค่ายเป็นแสนฟ้า
แสนกว่า
ครับ
ตัวแค่นี้นะฮะ
ครับ
โอ้โห
ตอนนี้มันติดโควิดก็เลยเจ๊ง
<laughs>
<laughs> เจ๊งอย่างเดียว
เจ๊งอย่างเดียว อ๋อโควิด
มันซื้อค่ายก็ไม่ได้เพราะเขาซื้อเขาก็ไปเล่น
ครับอ๋อเขาซื้อเราต้องเล่นเลย
เขาก็ไปเล่น
อ๋อ
เราซื้อมาแล้วเอาไปเล่น
อ๋อ
ถ้าได้ราคาเราก็ขายไป
ครับ
เป็นยังไงลูก
ตัวแค่เนี้ยเป็นแสน
เป็นแสนนะ
ลักษณะของมันยังไงถึงได้ราคาแสนตา
บัวมันลักษณะเป็นบัวผืนบ้านเหมือนบัวไทยแท้นะ
ครับ
ตัวมันจะกลม
อ๋อ
มันแรงไม่มี แรงคอเนี่ยไม่มี
แรงคอไม่มี จะตรงแรงคอตรงๆไปเลย
ตรงปาดไปเลย
อ๋อ
มันลักษณะเป็นบัวไทยแท้ บัวลาน
ครับ
เนี่ยมันเป็นแบบนี้ลูกเนาะ
นี่คือตัวนี้
ครับ
แบบนี้ลักษณะเด่นของวัวที่เขาใช้กัน
ใช่
แบบนี้เลยครับ
ครับ
โอ้
แล้วบางนั่นสมัยนี้เขาใช้ โดบ
ไอ้โดบอะไรอ่ะ
หมาเมื่ออะไรเขาก็ใส่กันนะ
อ๋อคือเขานี่คือผิดกฎไหมผิดกฎไหม
เขา ผิด
ผิดกฎ
แต่เขาในวงการโบราณไม่ผิด
ไอในวงการวัวนั้นไม่ผิด
จะอย่าให้ตำรวจจับนะ ว่าเขาใส่เราใส่อย่างเงี้ย
อ๋อเขาใส่เราใส่
ใส่เติมใส่กระทิงแดงอะไรไป
อ๋อ
เป็นอย่างนั้น
เป็นอย่างนั้นกันโอ้นะครับ พอเรารู้คุณลักษณะของวัวกันไปแล้วนะครับคุณตานะคุณตาก็อายุการเลี้ยงวัวก็มานานมากแล้ว70
ครับ
กว่าปีเลยใช่ไหมคุณตา
70 กว่าปีครับ
70 กว่าปีเลยโอ้โห แล้ววันนี้อ่ะแล้วซื้อขายก็ประมาณเป็นแสน
ครับ
โอ้โห
เนี่ยตัวนี้ถ้าว่าไม่ติดโควิดก็ขายเป็นแสน
ตัวเนี้ยนะ
ครับ
เป็นแสนเลยอ่ะ
ครับ เรื่องจริงนะไม่ได้โกหก
ครับก็คือส่วนมากแถวราชบุรีเพชรบุรีจะโด่งดังเรื่องวัว
ราชบุรีเพชรบุรีกาญจนบุรีสุพรรณ
กาญจนบุรี สุพรรณ อ๋อจะโด่ง
ประจวบ
ครับประจวบ
ปัญญาประจวบนะลุงไปยันประจวบนะ
ตามไปยังประจวบเลยเหรอครับ
กุย ลุงเอาวัวไปเล่นน่ะ
ครับ
มัน มาเจอไอ้ปัญหาแบบนี้ก็เจ๋งไป นั่นเป็นไงหน่อย
อ๋อ แล้วเรื่องอายุล่ะครับคุณตา
อายุนี่ประมาณเดี๋ยวหน่อย เนี่ยประมาณ5 ปี
5 ปีเข้าแข่ง
ครับ
เกี่ยวกับอายุไหม
ไม่เกี่ยวนั่นในตัวเล็กๆนั่นพระตอนแล้วนะ
อ๋อ ครับ
เขาเล่นกันชุดเล็กก็เอาเล็กไปซ้อมไปผูก
อ๋อไม่เกี่ยวกับอายุ
ไม่เกี่ยว
แค่คุณแค่ตัวไหนที่ดู
เรียกว่าลักษณะว่าจะเข้าท่า
ครับ
แบบนางงามอะ
ครับผม ดูหุ่นดูลักษณะ
ดูหุ่นดูก้านดูผิวพรรณมัน
ครับ ถ้าตรงตามปุ๊บ
เขาก็ไปซ้อม
แล้วก็เข้าซ้อมเลย จะปีหนึ่ง2 ปีปีครึ่งได้หมดเลย
ได้หมด
โอ้แล้วเขามีการแบบเนี้ยคือเขาเหนื่อยล้าเป็นไหมหรือ
เหนื่อยล้าเป็นทั้งที่พูดแล้วนอนเลยนะลูก
อ๋อ
ไปไม่ไหว
อ๋ออย่างสมมุติว่าคำว่าเหนื่อยล้าของผมเนี่ยหมายความว่าการฝึกซ้อมหรือการเข้าแข่งแต่ละครั้งเนี่ยใช้ได้กี่รอบครับคุณตา
มันยังมีเว้นแต่เราตกลงกัน
อืม
สมมติว่าเอา100 รอบ
อ๋อ
ก็เอา100 รอบเสมอกันไป ถ้าของเราไปไม่ว่าก็คือแพ้เขา
อ๋อ อ๋อโอ้ตกลงอยู่ที่การตกลงกัน
ถ้าไม่ตกลงก็ผูกกันยันแพ้ไปเลย
ผูกกันยันแพ้ก็มีแล้วแต่การตกลงกันเช่นกัน
เมื่อ ใช่
แล้ววัวหนึ่งตัวเนี่ยมีอายุการใช้งานอย่างเช่นเหมือนนักมวยตาอายุ20 23 30ถึงมีการวางไหมเราดูยังไง
เหมือนลักษณะไอ้หน่อยพูดตรงๆนี่นะลักษณะ มันเล่นนะประมาณ ตั้งแต่ว่าอ้าวรุ่นเนี้ยนะ
ครับหรือว่าแล้วแต่แรงเขาเลยกะ
แล้วแต่แรงเข้า
แล้วแต่แรงเขาเขายังเก่งอยู่ก็ได้ต่อไปเลย
ได้ต่อไม่มีการปลด ถ้าเขาไปไม่ไหวก็คือหยุด ปลดเหมือนคนแก่ไปไม่ไหวก็หยุด
อ๋อ <laughs> อ๋อก็จะ
มันเป็นแบบนั้นลูก
ประมาณนี้เหมือนกัน และเรื่องที่มาเนี่ยพ่อเขาเป็นตัวไหนเหล่าเขาเป็นเหล่าไหนเนี่ยตัวนี้
มันลักษณะเรานี่
ครับ
ลุงไปซื้อ
มีที่มาไหม
มาจากเรานี่ของอาจารย์วัดเนินม่วง
ของอาจารย์วัดเนินม่วง
แม่วัวเขาค่ายมาให้พวกลูกชาย ลุงที่ตายไป มันก็มันเรียกก้งว่าไปซื้อลูกวัวมาซื้อมา20,000นะ
อ๋อซื้อมาตัวนี้มา 20,000ซื้อแต่ตัวเล็ก
เท่านี้
ครับ
ก็มาเลี้ยงโตเนี่ย
คุณตาขยับซ้ายนิดนึง อยู่แต่ประมาณนี้โอเค นะครับก็ใน ก็ประมาณซื้อมาตั้งแต่ตัวแค่นี้ตัวประมาณ 20,000 แล้วเราก็มาเลี้ยงเอา
มาเลี้ยงที่
แล้วพ่อเขามีประวัติการแข่งขันที่เก่งไหมตัวนี้
ไม่มี
ยังไม่มี
มันลักษณะมัน เนี่ยหน่อยพูดกันนั้นนะ
ครับ
มันลักษณะว่า หนูเป็นคนเลี้ยง
ครับ
ว่ามีแวว
ครับ
จะขาย
อือฮึ
ลุงก็ไปซื้อ
อ๋อส่วนประวัติเหล่าที่มาที่ไปยังไม่แน่ชัดแต่
มีแค่นั้น ต้องดูลักษณะ
เก่ง ครับต้องเก่งมีการฝึกซ้อมบ่อยไหมครับตอนนี้ตา
ซ้อมบ่อย
อ๋อซ้อมบ่อยพร้อมที่จะลงแข่งหมดโควิดก็เจอกันเลย ใช่ไหม
ใช่
โอเค
แต่ตอนนี้ไม่ได้ซ้อมนะลูก
ครับ
เขาไม่ให้ซ้อม
ไม่ซ้อม
ไม่ให้ซ้อมแล้วเลี้ยงอยู่ในคอกนะ
อ๋อ
ใหญ่ออกมากินหญ้าเอาข้าวไปเมื่อตอนบ่ายนะ
ครับสมัยก่อนคุณตาเนี่ยมีวัวกี่ตัวครับตั้งแต่เลี้ยงมาคือเยอะสุดแล้วปล่อยขายไปเนี่ยคือ
มันยังไงหน่อยนะ ตาเป็นคนซื้อไปขายไป
อ๋อ
ถ้าดีเราได้ก็ราคาเราก็ขายไป
คือเราเลี้ยงได้ราคาขายเลย
ขายเลย
ไม่มีกั๊ก
ไม่มีกัก ซื้อไปขายไป
อ๋อ เอาซื้อไปขายไป
ถ้าบางครั้งนี่ที่อยู่บ้านหนุน วัวประมาณ10 กว่าตัววัวลานทั้งนั้น
อืม
เรามาอยู่นี่ไม่มีที่นี่ไม่มีที่นี่ไม่มีที่
อ๋อ
มีอยู่ยังไงจะไปอยู่นู่นปล่อยได้อะไรได้ไง
ครับอ๋อ
ว่ามันเป็นยังไง
คุณตาครับระหว่างวัวลานกับวัวบราห์มันพวกเนี้ยแตกต่างกันยังไงครับคุณตา
มันลักษณะบัวบามันกับเขาเรียกว่าเป็นบัวไอ้ประเภทสวยงาม
ครับผมอ๋อ
ไอ้รูหูอย่างเงี้ยนะไอ้
โอ้โหยาวใหญ่อ่ะฮะ
แล้วพอเราเลิกประกวดก็คือว่ากินอย่างเดียว
ครับ
ไปไถนาก็ไม่ได้ไปวิ่งก็ไม่ได้
<laughs>
ไอ้ที่ว่าเขาซื้อตัวหลานสองหลานนั่นแน่นอน
ครับผม
ถ้าเขา ตีว่าเขาไม่นิยมก็
คือ
แกง
พวกไงก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
แต่ละอย่างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย อย่างคนละมือ
คนละอย่างเลย
คนละอย่าง
หน้ามือหลังมือ
หน้ามือละมือเลยระหว่างวัวเนี่ยถ้าเรามองก็คือเป็นวัวกีฬาใช่ไหม
กีฬาแบบเมียหน่อยเปรียบเทียบแบบกีฬาพวกนักวิ่งอ่ะ
ครับ
นักวิ่งไอ้ที่วิ่งแข่งกันเรียกว่า ไอ้ที่เขาวิ่งร้อยไอ้ไรเนี่ยเรียกไม่ค่อยถูกไอ้พวกคนเราเนี่ยนะ
ครับ
คือวิ่งแข่งเนี่ยแบบนี้
ครับ
ไอ้เวลา
คุณตาโทษทีครับคุณตาชื่ออะไรครับเนี่ย
ลุงเทียม
คุณตาเทียมอยู่จังหวัดราชบุรี
ครับ
อยู่อำเภอ
โพธาราม
โพธารามหมู่บ้านอะไรครับตัวนี้
นี่อยู่บ้านตำบลดอนทราย
อ่าฮะคุณตามีวันนี้ได้ข่าวว่ามีเปิดราคาวัวลานด้วย ใช่ไหม มีแบ่งปันให้เพื่อนๆเราด้วยแต่ช่วงนี้มันขนย้ายยังไม่ได้
ไม่ได้
แล้วจับจองกันไง
เพราะถ้าเขามาถือเนี่ยเขาจะถ้าเขาตกลงเขาก็จะฝากเรา
อ๋อ
เลี้ยงจันว่าไอ้เขามาเอาได้เขาก็เอาไป
อ๋อก็คือว่าหมดโควิดขนย้ายเมื่อไหร่ก็ไปเมื่อนั้นแต่ตอนนี้คุณตาก็ยังเปิดราคาอยู่
นะ ไปกันมา ขายทุกตัว
มีอะไรฝากเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเปิดราคาในคลิปต่อไปเนี่ยมีอะไรฝากถึงเพื่อนๆน้องๆที่อยากจะเลี้ยงวัวลานอยากจะเข้ามาศึกษาวัวลานว่ามันเลี้ยงยากไหมมันเป็นยังไงแล้วก็การดูแลมันยากหรือเปล่ามันดื้อไหมอะไรเงี้ยครับคุณตามีอะไรฝาก
มัน ไม่ดื้อหรอก แต่ว่ายังนู่ไม่เคยจับมันก็เล่นงานอ่ะ
มีอะไรฝากถึงน้องๆใหม่ๆที่อยากจะเลี้ยงวัวลานไหม
ถ้าอยากได้ก็มาดูเอาที่บ้านลุงนี่
อ๋อ
ราคาก็คุยกัน
อ๋อราคาคุยกัน
วัวมี
วัวมี
5-6 ตัว
ครับสรุปไม่ยากเลยงั้นมันก็กินเหมือนกัน
ไม่ยาก กินเหมือนกันเลี้ยงมันเลี้ยงพูดตรงๆนะวัวลานนี่เลี้ยง ไม่ยาก
ไม่ยากเลย
กินหญ้า
กินหญ้าปกติแล้วเนี่ย
กินหญ้ากินฟาง
ครับ
แล้วก็ถ้าเราเล่นลานต้องไปกลางแดด
ฮะ
ต้องไปผูกกลางแดด
อ๋อทนแดด
ให้มันได้แดด
นะฮะ
อย่างนั้น
ทนแดดทนฝน
ทนแดดทนฝน มันเป็นยังไงลูก
ก็ไม่ยาก
ไม่ยาก
กินเหมือนวัวพื้นเราเนี่ยเนาะ
แต่ว่าถ้าเราไปแข่งกับเขาเราก็บำรุงไว้
อ๋อ
กินไข่มั่งกินน้ำหวานมั่งกินข้าวต้มมั่ง
อ๋อ
ต้องให้มันกินแล้วอ้วนไม่ได้นะต้องแบบไม่ให้อ้วนจ้ะ
ครับ
อ้วนก็เหมือนคนอ้วนเดินไม่ไหวอะ
อ๋อวิ่งไม่ไหว
วิ่งไม่ไหวแล้ว
สู้ไม่ได้เอาให้มันพอดีพอดี
พอดีพอดีนี่ยังอ้วนไปหน่อยนะ
ยังอ้วนไปหน่อยอีกเหรอแล้วเวลาเราจะให้มันลดน้ำหนักทำไง
ก็ไปซ้อม
อ๋อ
ซ้อมเลยพอเราเอาจริงก็ได้พอดีลูก
อ๋อ เอาละครับวันนี้เรามานั่งคุยกับตาเทียมนะครับก็ แม่ได้ความรู้มามากเลยนะครับทุกคนก็คือสำหรับคนที่ไม่เคยเลี้ยงวัวลานและไม่เคยรู้เรื่องถึงวัวลานเนาะวัวลานส่วนมากเขาจะมีไว้สำหรับแข่งขัน
แข่งมันมีสองอย่างมันมีสองประเภท
มีสองประเภทอีก
วัวลาน
ครับ
คือก็เอาไปวิ่งงาน
ครับ
แล้วก็วัวเทียมไทยกับวัวพันนีนะลูกนะเขาก็มาเทียมไทยโชว์ในงานวัด
มีไทย
มีทุกอย่าง
ไทยโค
ไถนาโชว์สวยงาม
ไถนาโชว์วัวไถนาเนี่ย
เนี่ยแบบ บัวลานเหมือนกัน
อ้าววัวไถนาได้ด้วยเหรอเนี่ย
ได้
อ้าวผมเห็นแต่ควาย
โอ้นี่วัวเทียมคู่นะมันเทียมสองตัวแม่แอกไทยก็ไม่อยู่ด้วย
อ๋อไม่งั้นไถโชว์เลย
เทียมให้ดูได้
อ๋อ
นู่เคยไปที่เพชรไหมลูก
ยังเลยครับตาเนี่ยที่แรกเลยนะสำหรับที่บัวลานนี่สำหรับที่ที่แรก
เพชรนะเขามีไงหน่อยนะบัวลาน
ครับ
เทียมไทย
ครับ
เทียมเฟียน
ครับ
มี
บัวลานเราเนี่ยเหรอ
วัวลานเรานี่แหละ
คือพูดง่ายว่า
แต่ว่าอย่างนี้เอาคืนนี้สมมติเอา คืนนี้เป็นวันพระสมมติบัวลานไม่วิ่งเขาไม่ให้วิ่งวันพระ ถือกันเราศาสนาพุทธ เขาก็จัดเทียมไทยกลางคืน วัดเขามีงานมีการเขาเทียมโอ้โหสวยงามเนาะ โอ้โหวัวแบบนี้นะวัวไทยนะวัวนี้นะ
ครับไม่เคยไม่ถ้าผมว่าน่าจะได้
แม่มันมีโควิดดิโอ้โหถ้าไม่มีโควิดถ้า พวกลุงที่เพชรนะเขาจัด จะให้หน่อยโทรไปเที่ยวดู
ได้
โอ้โหเหมาะ วัวนะหน่อยวัวเป็นร้อยคู่นะ
วัวเป็นร้อยคู่เลย
เทียมตั้งแต่2 ทุ่มยันสว่าง
คำว่าเทียมนี่คืออะไรครับตา
เทียมไทยไง
เทียมไถไถนาเนี่ยเหรอ เอาเขาเรียกเทียมเหรอ
เทียมไถ
เทียมไถก็คือไถเป็นร่องเลย
ไถไปเนี่ยวัว
ไปสองตัว
สองตัวคู่กันนี่ ไถคันวัวสองตัว
เป็นการ
ประกวดกัน
เป็นการประกวดด้วย
ประกวดสวยงามจนไหนคู่ไหนจะเดินสวยงามไหม
อ๋อเดี๋ยวเอาเดินสวย
โอ้โหสนุกหน่อยจริงๆนะ
นะครับทุกคนโอ้โหวันนี้ก็คุยกับคุณตาพอคร่าวๆนะครับได้ความรู้เกี่ยวกับวัวลานนะครับทุกคนนะเอาละครับวันนี้ได้ข่าวว่าคุณตาจะแบ่งปันวัวให้กับเพื่อนๆของเราด้วยเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพาคุณตาเนี่ยไปชมวัวข้างในกันดีกว่าว่าตัวไหนที่คุณตาจะเปิดบ้างหรือใครสนใจนะครับผม
ครับ
ก็กดมาตามเบอร์โทรที่ผมให้ไว้ตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วเราไปชม EP ต่อไปเลยครับไปเปิดราคาวัวกันเลยสวัสดีครับสวัสดีตาของเรา
ครับ ครับ
เอาละครับทุกคนก็ได้ความรู้จากก๋งเทียมจังหวัดราชบุรีไปแล้วนะครับวัวลานทำไมถึงมีค่าตัวถึงหลักแสนแอดสรุปให้เลยแล้วกันนะครับวัวลานทำไมถึงมีค่าตัวถึงหลักแสนเพราะวัวลานเนี่ยไม่ใช่แค่วัวลานครับมี วัวเกวียนไถ เทียมไถ แล้วก็วัวลานซึ่งเป็นการแข่งขันทางประเพณีทางคนภาคกลางอย่างเช่นกาญจนบุรี เพชรบุรี สุพรรณราชบุรีนครปฐมเป็นต้นนั่นเองนะครับราคาหลักแสนหรือมากกว่านั้นหรือต่ำกว่านั้นอยู่ที่ความเปรี้ยวความชอบของแต่ละบุคคลนะครับเพราะว่าวัวลานส่วนมากเนี่ยจะนำไปแข่งขันเป็นกีฬานั่นเองนะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามถ้าใครได้ความรู้จากคลิปนี้กด1ไม่ได้กด2แต่ถ้าอยากดูวิดีโอต่อไปก็อย่าลืมกด3นะครับแต่ใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้แอดด้วยนะ แอดต้องไปแล้วนะคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับแต่คลิปหน้ายังมีเปิดราคาวัวลานด้วยนะรอติดตามด้วยนะครับวันนี้แอดแล้วนะบ๊ายบาย